หิวเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ มาดูขั้นตอนการทำของคุณนายแม่ แม่ใส่กระเทียมพริกแห้ง แล้วก็พริกสดลงไปตำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ แล้วก็ตำตำตำตามด้วยปูจืดค่ะ ปูจืดเนี่ยกินกับส้มตำนะคะ อร่อย วันนี้คือเป็นตำมั่วแบบมีของในตู้เย็นอะไรก็คือใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำตาลปี๊บผงชูรส มะนาวค่ะ แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ผงชูรสก็คือใส่มากก็คือนัวมากค่ะ บดบดบีบีคลุกเคล้าไปค่ะ ไฮไลท์สำคัญก็คือน้ำปลาร้าค่ะ วันนี้ใช้ของตำดีมีหม้อ อันนี้นัวจริงค่ะ เป็นปลาร้าที่แบบซดได้ อันนี้คือหมูยอในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ใส่มะละกอที่แช่กับน้ำแข็งเอาไว้ มันจะทำให้มะละกอกรอบค่ะคลุกเคล้ากันไป โจโจ อันนี้คือพูดไปแล้วก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเครือลงไปค่ะ ตามด้วยผักชี ส้มตำกินกับผักชีนี่บอกเลยว่าอร่อยมาก และผักก้านจองค่ะ อร่อย เพื่อนๆลองเอาไปทำนะคะ ใส่ผักชีกับผักก้านจองคืออร่อยมาก ชิมสักนิดสักหน่อย ตักใส่จาน แล้วก็ไปทานกันได้เลยค่ะ พูดไปก็คือกลืนน้ำลายไปแล้วหนึ่ง ขนาดกินมาแล้วนะคะ ก็ยังอยากจะกินอีก เป็น feel แบบปลาร้า lover หิวจริงค่ะตอนนี้